สบู่ซาเน่ สบู่น้ำนมข้าวเกรดพรีเมียม หลังอินดี้สาวอาม ชุติมาลงประกวดนางงามจนคว้ามงมิสแกรนด์จังหวัดแพร่มาครอบครองเรียบร้อยแล้ว ในฐานะพี่สาวอย่างลำไย ไหทองคำรู้สึกยังไงบ้าง ไปฟังกันค่ะ
แต่ว่าก็เห็นแล้วก็ติดตามคือดีใจด้วยเพราะว่าเราเองเห็นน้องมาตั้งแต่ช่วงแรกเริ่มคือเกิดมาด้วยกันค่ะแล้วคือหนูคิดว่าวันนี้มันก็เหมาะสมแล้วเพราะว่าเขาอ่ะอดทนแล้วก็ฝ่าฟันอุปสรรคหลายๆอย่างมาเยอะพอสมควรนี่คือรางวัลของคนขยันแล้วก็ไม่หยุดพัฒนาตัวเองค่ะแล้วก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับน้องก็คือให้แบบขอให้มงใหญ่นะขอให้มงใหญ่
หลายคนบอกว่าลุคเขาไม่ใช่นางงามเนี่ยส่วนตัวพี่ลำไยมองไงบ้าง
หนูคิดว่าทุกคนปรับกันได้ ปรับมันได้ค่ะ
อืม
มีคนคอรหาเขาว่าได้เป็นเพราะว่าเป็นนักร้องอะไรอย่างงี้
หนูว่า เขาทุกเวทีมีกรรมการมีเกณฑ์ของการตัดสินนะคะเกณฑ์ของแต่ละเวทีก็ต้องดูกันไปค่ะอย่างเวทีนี้หนูคิดว่าเขาเป็นเวทีที่มีเกียรติแล้วก็มีมาตรฐาน ก็คือไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดค่ะ
แต่มันก็มีการเขียนคนเก่าที่เราแบบนั่งกินข้าวกับน้องมาอะไรเงี้ยเขาบอกว่าเรายังเหมือนเดิมแต่น้องก็ไปไกลอะไรอย่างเงี้ยการ
อ๋อ
เปลี่ยนไปไกล
โอ้
เปลี่ยนแปลง
ทุกคนอยากสวยอยากดูดีขึ้นหมดทุกคนหนูเองก็เหมือนกันใช่แต่คือเรามันได้แค่นี้ไงมันแบบ <laughs> มันเจ็บมันทนไม่ไหวถ้าทนไหวจะไปเหมือนกันมัน
เออ
อันแกนที่สองมันทนไม่ไหวแล้วมันเมายาสลบอะสิ
เราก็กลัวมีดกลัวเข็มเนอะ
แค่นี้ก็สวยน่ารักยืนหนึ่งในใจหลายๆคนแล้วค่ะ ติดตามทุกความเข้มข้นของคนลูกทุ่งได้ที่แฟนเพจข่าวลูกทุ่งและ YouTube ข่าวลูกทุ่ง ติดต่อโฆษณาได้ที่บริษัทช้างไทยเอนเตอร์เทนเมนต์จำกัด นึกถึงลูกทุ่ง นึกถึงช้างไทย